สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะจะเจอต่อไหมนะคะ ไปลุ้นต่อค่ะลุ้นต่อ เราเหยียบค่ะเราเหยียบเราไม่เห็นเมื่อกี้นี้ขอโทษจริง อืม เราไม่เห็นไงขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วก็ตรงนี้อีก วางทับเขาเลยอะ เอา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 ขามัน มีอีกไหม คือมันดำได้ใจมากเลยเราไม่เห็น โอ้โหนี่ค่ะเพื่อนๆ ได้ใจเลยได้ใจเลยได้ใจเลยค่ะ เดี๋ยวต้องกลับแล้วรู้สึกว่ามืดแล้วค่ะ มืดเร็วมาก ได้ยินเสียงนกไหม นี่จ้า ได้อยู่ได้อยู่ นี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เราใกล้กลับแล้วนี่มันยังไม่สามโมงเลยนะคะมันจะมืดแล้ว เป็นไงเห็ดดังไก่ เขาไม่กินค่ะก็มีคนมาอยู่นะคะเมื่อกี้นี้ มีคนขับรถมา แต่เรากิน ของอร่อย นี่ค่ะเพื่อนๆก่อนกลับ เพราะมันมืดแล้ว มืดเร็วมากค่ะ ดูจากตัวนี้เหมือนไม่มืดนะคะในกล้องเนี่ย เล็กมากเลยแต่ก็เอานะ เอาเท่าที่เก็บได้จ้ะ เดี๋ยวเราเห็นตรงนี้เยอะอยู่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยค่ะนี่จ้า เก็บเก็บ เก็บเลย มุดเอา <laughs> ใต้ต้นไม้ใต้ซากต้นไม้ <laughs> อีจ้า นี่ นี่เลย นี่จ้า กำลังขึ้นเลย นี่จ้ะ ทีนี้นี่เป็นกลุ่มเลย แต่ถึงแม้ยังเล็กอยู่นะ แต่ก็เอาดอกที่กินได้ไป พอเล็กมากไปถึงบ้านมัน มันจับไม่ติดมือจ้ะ เนี่ย เขายังเล็กอยู่เลย โตไวนะ เพื่อนดูสิคะ เราได้ทำซอสกินอีกแล้ว ดูนะคะ อืม นี่จ้า ผสมกับเห็ดทาตรงนี้กำลังขึ้นเลยจ้า แต่คนบ้านนี้เขาก็บอกนะคะว่า เห็ดเนี่ยมันจะงอกยันหิมะมาเลยค่ะ เพื่อนๆคะ รอบๆเลยค่ะ เราไม่ได้เขี่ยดูนะ นี่ เห็นไหมคะ โอ้ยไหน นี่ไง แค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้า นี่กำลังขึ้น ปิดไว้ ปิดไว้ แอบอยู่นี่ไงคะ นี่ มันแอบจริงๆค่ะหนาวค่ะหนาว ใช่ไหมคะหนาว เก็บเลย ก่อนกลับ เราก็หาที่ใกล้ๆถนนนี่แหละค่ะ โล่งๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าเรามาคนเดียว นี่จ้ะ พยายามมองหาอยู่ แต่เหมือนจะเห็นนะคะ แต่ว่านี่เป็นเห็ดพิษจ้ะ โอ้ย สีเดียวกันหมดเลย ทำไงจะเห็นเห็ดเนาะ นี่ใช้ได้อยู่ค่ะ โอ้ย นี่จ้า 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 ยังขึ้นอยู่ตรงนี้ ดอกงามเลย ดอกงาม ดอกงามค่ะ แม้จะหนาว ดู ได้อยู่ค่ะ นี่ มาหนังไก่หน่อยนึง นี่ นี่ค่ะหนังไก่ ได้อยู่ ขา เอาขาไปกินเนี่ย <laughs> ขาอวบ <laughs> นี่ นี่ขาอวบเลย ขามันใหญ่ นี่ค่ะ ขา ขาใหญ่อยู่ อันนี้เราเอา เพื่อนดู ได้อยู่นะคะวันนี้ ได้เยอะอยู่ ได้เห็ดเหลืองเยอะเลย โอ้โห เพื่อนๆ ในนี้เห็ดหนังไก่นี่มันใหญ่เนี่ย อันดอกเนี้ย อ้าว ไม่ใช่ <laughs> หามากเลย เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆ เราจะกลับแล้วดูสิ โอ้ยนะ จะกลับอยู่แล้วนะ แล้วเมื่อกี้ก็จะเหยียบแล้วด้วยค่ะ โอ้ย นี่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  เขาจะเป็นของเราใช่ไหม มีแค่สามดอกก็ยังดี นี่ค่ะ แค่นี้ก็ดีต่อใจแล้ว นี่เราว่ามันมีอีกนี่ไงคะ นี่ได้สี่ดอกแล้ว เดี๋ยวดูต่อนะ โอ้ย ก่อนกลับค่ะ ดูสิคะ โอ้โห ก่อนกลับ งามจริงๆ ไม่รู้เห็ดอะไรจ้ะ น่าจะเป็นเห็ดยานี่แหละ กำลังโตเลยจ้ะ ยังนิ่มอยู่ กำลังโตเลย แถวนี้มีอยู่นะนี่ พอได้เก็บอยู่นะ ว่าไปอ่ะ นิ่มจัง นิ่มจังเลย โอ้ย นี่ไง นี่ไงคะ มีจริงด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ มี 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 นี่ เดี๋ยวเก็บกองไว้ก่อน เราไม่ได้เอาถุงมาเนี่ย เพราะเราคิดว่าเห็ดมันไม่มีตรงนี้เนี่ย นี่ค่ะ กองไว้ก่อน เดี๋ยวอุ้มไป มีจะมีนี่ กำลังขึ้นเลย เดี๋ยวคราวหน้าแวะมาตรงนี้ เดี๋ยวอันเล็กๆ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน นี่จ้ะ อวบดีด้วยตรงนี้มันมีแสง นี่จ้ะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้ามาเอา นี่เอาไปก่อน พอได้อยู่อันนี้ เอาไป นี่จ้ะ นี่จ้ะ เอาไปค่ะ เพราะว่าพอได้อยู่ เดี๋ยวคราวหน้ามาเอานะคะ นี่จ้ะ จะกลับแล้วก็ต้องเจอแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยมีเล็กๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวคราวหน้ามาเอา ก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ ก็กว่าจะได้แต่ละคลิปก็เป็นที่เข้าใจกันนะคะ ทุกคนก็ต้องเข้าป่า <laughs> ยังไงก็ขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจ เดี๋ยวจบจากคลิปเก็บเห็ดแล้วเราก็คงต้องหา หา หาอย่างอื่นทำ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเก็บเห็ดใช่ไหมคะ ก็จะเก็บไปก่อน ก็ให้เพื่อนๆดูป่าไปด้วยจริงๆแล้วในในกล้องนี่ดูเหมือนสว่างนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงมืด มืดแล้วจ้า เรากำลังเดินไปที่จักรยานนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ